นอนๆสิกลมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะออซินสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <c oughs> วันนี้พวกเราจะพากันไปเก็บข้าวโพดนะคะ <c oughs> เดี๋ยวไปดูก,กันว่าวันนี้เด็กๆจะเก็บข้าวโพดได้เยอะไหม <c oughs> Shall we go pick corn? Go show mommy r i s e the corn <c oughs> สวนก็จะลกๆนิดนึงนะคะทุกคนคะ่ะ You gonna show baby? Ee. -e. u n away. Okay. This g side run away. อ m ม that's still young corn. <laughs> ลูกชายเก็บมายังไม่แก่นะคะทุกคนคิดว่าสาวพูดคิดว่ายังไม่แก่แน่เลยไหนแก็ให้ทุกคนดูสิอ๋อยังไม่แก่จริงๆ Wait, ด้วยทุกคนค่ะ Yeah is t still baby corn look at that ทุกคนค่ะให้ให้ we have to cook it first น้องยังไม่แก่ค่ะทุกคนคะ่ะยังยังเป็นเม็ดเล็กๆ <Yeah. S 1> อยู่เลย yeah, you p อ e ี the corn okay, put in the basket then yeah ไม่เป็นไร where's the bigger not not that one t h i s, <No>. <S one the bigger one yes pick it put it down Ooh. Yeah. What is it? Another insect again. Yeah. Show mommy what is it. y e ็ก Oh, it's a bug again. Not only in bug. Look at this. นี่มีตั๊กแตนด้วยค่ะทุกคนค่ะ a n o e r one. It's a grasshopper. Yeah, another grasshopper. a l i s a, nice. <S s a, s a oh, Lisa, come look at this. l i s a don't touch it, okay? นายลูกสาวหนูยังทานไม่ได้นะคะลูกสาวกัดกินแล้วดูดูดูมแมลงชี้มือพี่อาซินสิคะลูกสาว It's gone honey it's fly away ฟักทองของเราก็เริ่มเป็นสีเหลืองแล้วค่ะทุกคนคะ่ะ Can you show m o m m y Is that big? Yep. <Yeah. S 1> oh, what is this Austin? What is it? What did you pick ing? มันคืออะไรลูก Austin เก็บข้าวโพดข้าวโพดส่วนนูน่นลูกสาวยังไม่ <types of fish> สุกนะคะถือไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ It's a corn. ออร์เรนต์พาปคินโอเคเลซ่านี่สัตยำยังไม่สุกเลยลูกนี่พี่อาซินเก็บคนพี่ก็เก็บคนน้องก็กินขมอนโอ้ Pick it up, please. It's down eh? Yeah, is that big or not? This is very big. Wow. Put it in baskets. And we got one more horn here. Here. It's a big one. Put it down. Woohoo! Another spy. Cow pot. She's the level core spy, mommy. Yes. Yeah. ข้าวโพอดออซินเซ <I> ข้าวโพดข้าวโพอดออสินี่เวาปโอเคาว่ r รม่วาวว่า่นข้าวโพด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 โอเคจะดดน okay. จะมีอีกไหมฮาว about this one s <S yeah never yeah pick d o w เฮี h หิวมาแต่ไหนเราหน่าหิวมาแต่ไหนค่ t ร e l ด่วนดัดทุสมอง too small, honey. shall we go look for no h e r one? Pick the basket h o w many we got in the basket now can you show mommy show mommy turn around โอ้ oh, เบอร์ดีนอัการอาินดูต้นพริกของมามีสิขเขาต้องการน้ำนั่นเลย <Yes. S 2> ดูพริกพริกสุกแล้วซสาผู้ใดไม่ได้รดน้ำนะคะตอนนี้กลำลังหนาวอากาศกำลังเย็นแล้วโนูทานอย่างเดียวเลยเหรอลูก i s not cooking yet <laughs> ยังไม่สุกเลยหนูแอบกินแล้วอะ มันไม่คุก m o m ไม่ค o ก and t h ้ n you can eat s cool. <S ตอนสาวผู้ไทยยังเล็กนะคะ s cool. <S สาวผู้ไทยก็เหมือนน้อง s cool. <S อลิซษาค่ะ s cool. <S แอบกินคออ่อข้าวโพดดิบๆนะคะมันจะมีรสหวานๆวานมันๆน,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 นะคะทุกคนคะ่ะให้ความรู้สึกแตกต่างจากข้าวโพดที่สุกแล้วเนาะ ก็ใครได้คิดว่ากินไม่ได้เขาเข้าทานได้นะคะเขากินได้นะคะตอนที่ยังดิบๆอยู่ก็กินได้นะโอเคชอชอวิคกูเก็ตซ์มาพิกซ์มาคอนเมบีทูมาให้เด็กให้จอมสนนะคะทำงานคะ่คคะทุกคนค่ะไปลูกไปดื้อๆไปเก็บไปเก็บข้าวโพดให้มามีน่อย หาจิตกรรมมันหยุดให้น้องทำคะ่ะถ้าอยู่แต่ในบ้านก็จะซนมากๆเลยค่ะทุกคนคะ่ะ Thank you Thank you go get oh, some more s <S Oh the got insect inside me มีมมแมลงด้วยน้องบอก Shall you get Shall you go get some more please Hey mm. Okay Shall we gonna go cook cook fly please y o u r e f fly จะเสร็จไหมวันนี้กว่าจะได้แต่ละฝักค่ะทุกคนคะ่ะหนูไปไหนกินข้าวโพดดิบ oh. แล้วอันที่สุกอะหนูไม่อยากทานนะหนูทานอันดิบๆเนี่ยนะแล้วจะ t ป o n e ไหน t ่าจะไปที่ไหนแล้วต้องไปที e ไหนน่าจะไปที่ t h e น e าจะไปที่ไหน I get by Peel Wow Go figure it. It's really smart. Yeah Whoa Oh my god Oh my god That is a fight. <laughs> huh? Mm. Thank you, oh, you Go get some more Three fold down mm, three for you down <laughs> Not that one honey oh, Big snack. one. Oh man. Okay. A snack. Yes. Gone. Oh. Whoa. Okay. Thank you. Any more? Over there. Over there. Gone. Oh, back bug. Oh, bug. Yeah. It's got mommy and baby. Oh, mommy and baby back done เขาบอกเขาเจอแมลงค่ะทุกคนค่ะนี่ตัวอะไรเนาะทุกคนรู้ไหมเนี่ยน่าราคนโน้นแอบกินอะไรอีกแล้วนไดดวสนท่นนี้ไอ ผลงานลูกสาวแอบทานข้าวโพดดิบ wow, แอบทานอะไรอีกเนี่ยลิซ่าหนูทานอะไรอีกคะหนูเจออะไร oh. หนูเจออะไร oh. หนูเจออะไรคะ oh. เขาเก็บ Blackberry. Whoa, look. How many buck on this corn? I see. Whoa, one, two, three, four. That's nice. Too many. <coughs> Alyssa, look. <coughs> no one yang only old shame. Alyssa look, buck. buck Can I eat? Yeah. It? Yeah. Are ตอนที่เขาเป็นเยอะๆก็ไม่ทานกันเน้ะคุลูกดงก y Put in the basket please Where's the family? It's gone <S Okay Okay No no f a m i r y Come on guy อลิซามาแล้วแล้วลูกกินอะไรก็ไม่รู้อะค่ะสาวผู้ทายจะแกะให้ทุกคนดูนะมาแล้วตัวแสบมาอีกแล้วโอทุกคนน้องเหลืองแล้วเหลืองได้ที่แล้วค่ะนี่ มาทานข้าวโพดสุๆจากสวนนะคะปลูกเองเก็บเองทานเองนะชิมอืมหวานเจี๊ยบเลย,ยเลย,เยสัเนี่สองแสบค่ะว,วันวันแม่ปิดหัวนะคะคลิปนี้ขอนินทาเด็กๆนิดน,นึงอ๋อนี่ก็เล็กนะคะแต่ว่าก็ยังมี อยู่เนาะถ้าไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะคิดว่านีตัวนี้คิดว่าหนอนหนอนกินเขาหรือเปล่าคะนี่จาเป็นไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะไม่เป็นไรเนาะพอเราปลูกแบบออร์แกนิกค่ะทุกคนค่ะนี่ก็มีบางบางฝักก็สวยบางฝักก็ไม่ค่อยสวยค่ะก็เดี๋ยวสาวพุธจะเอาไปทำซุปข้าวโพดค่ะยวขอแกะตัวนี้ให้ทุกคนหน่อนึ่งเนาะแค่ อ๋อตัวนี้สมบูรณ์ค่ะทุกคนค่ะฝักนี้สวยมากนี่โอเคฮัน okay, นี่นี่ทุกคนคะ่ะฝักนี้สมบูรณ์นะสวยอยู่เด้อมามาทานข้าวโพดหวานๆกับสาวภูไทยนะคะ นี่คือพลผลิตของพวกเรานะคะยังไงก็มาทานข้าวโพดด้วยกันนะคะตอนนี้จะพาสองแบเข้าบ้านแล้วค่ะโซนที่เหลือเกินค่ะทุกคนค่ะบายๆนะคะค่อยเจอกันคนนี้ะบ้าบ๊ๆายบายๆบ๊บายบายๆบ๊ายบายบ๊ายบายบาบายบายบายายบาบาายบายบคค่ายบายบายายบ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 าย